เล่าเรื่องกษัตริย์ไทย สมัยสุโขทัย พ่อขุนบานเมือง พ่อขุนบานเมือง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่สอง แห่งราชวงศ์พระร่วง กรุงสุโขทัย เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบานเมืองทรงครองราชย์ต่อจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พระนามปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่ง และหลักที่สี่สิบห้า คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดว่าพระนามของพระองค์คือบานเมือง ทั้งนี้เพราะสมัยก่อนพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้จดบันทึกประวัติศาสตร์ จึงมักจะแปลงพระนามเป็นภาษาบาลีไป พ่อขุนบานเมืองเสวยราชสมบัติในปีใดไม่ปรากฏ พระราชกรณียกิจที่สำคัญ พ่อขุนบานเมืองได้ทำสงครามรบกับเมืองต่างๆ ในหลายประเทศเพื่อขยายอำนาจแห่งสุโขทัย ซึ่งพระองค์มีพระปรีชาสามารถในการทำศึกสงครามมากนัก โดยมีสมเด็จพระอนุชาธิราช คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นแม่ทัพ ดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ความหมายว่า เมื่อพระรามคำแหงยกทัพไปตีเมืองอื่นจนได้ชัยชนะ ก็นำช้าง ผู้คน ทรัพย์สิน เงินทอง มาถวายแด่พระราชบิดา เมื่อพระราชบิดาสวรรคต ก็กระทำอย่างเดียวกันกับพ่อขุนบานเมือง พ่อขุนบานเมือง ทรงสวรรคตในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง มีพระราชบุตร คือ พระยางั่วนำถุม